ให้เต็มที่บางคนก็ให้จนหมดอ่ะไม่เหลือ นะ ไอ้ก็เสียใจแทนเขานะ คือ พูดง่ายๆว่า คุณอ่ะบุญคุณคนนะ เอออย่างน้อยๆก็ทดแทนให้เขาบ้าง นะครับช่วยเหลือเขาบ้างหรือ take care เขาบ้างอย่างน้อยๆทำให้เขาดีใจมันก็ยังโอเคนะแต่นี่ไม่ทำเลยอย่างเงี้ยเอา ใช่ไหม เออ แต่ก็ยังว่าแหละนะ ก็เราไปให้เขาเราไปช่วยเหลือเขาเองเราให้เขาเองเนี่ยนี่คือประเด็นหลักนะครับ เออ นะ มันก็ว่าไม่ได้เออว่าไม่ได้ว่าคุณไปให้เขาเองนี่นี่คือประเด็นนะ เนี่ยนี่แหละนะครับ ถามว่าเราเราเสียใจแทนเขาก็เสียใจแหละแต่ว่าเราไม่ได้ไปได้ดีอะไรกับเขาไงเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขาเลยนะเราได้เห็น พฤติกรรมการกระทำมันเป็นมาแบบนี้นะครับเราก็ต้องมาเล่านะครับเล่าเพราะว่ามันโดนเลย แล้วปัจจุบันนะ <laughs> เออ ใช่ไหม ก็นี่แหละคนลำบากก็ต้องช่วยเหลืออันเนี้ยถูกต้องนะครับแอดไม่ได้ว่านะคนลำบากก็ช่วยเหลือไป อันเนี้ยเราเห็นด้วย ทุกคนทุกยากลำบากนะครับ เออบางคนก็ไม่มีข้าวแม้แต่จะกรอกหม้อด้วยซ้ำไปนะ ใช่ไหม ไม่ดีเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ การบ้านการเมืองก็ยังไม่ดีขึ้นนะไม่มีดีเลย คนรวยนะเขาไม่ได้มีปัญหา เอฟ ซี แอดพูดได้เลยว่าคนรวยเขาไม่มีปัญหาเขาไม่ลำบากหรอก ถูกไหมเพราะว่าเขามีตังค์ ใช่ไหมเขามีตังค์ เขาไม่ต้องทำอะไรเขาอยู่เฉยๆนอนอยู่กับบ้านดูซีรีส์สบายใจเฉิบเขาก็แต่บางคนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คนจนมันเยอะ คนจนมันยังมีอีกเยอะ ไม่ไม่ดิ้นรนไม่ไปหาก็ไม่มีกิน เนี่ยแหละนะครับ เอฟ ซี เก้าเดือน ที่เขามาทำงาน ไม่พ้น อ่ะก็นั่นแหละนะครับ มันก็ธรรมดานะครับ เอฟ ซี นะเราไม่ต้องไปมองไกลอื่นแล้วก็มามองภาพรวมๆนี่แหละนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น คนเขาเห็นเขาคิดว่าเฮ้ยต้องช่วยเขาเนาะเขาสงสารเขาหนูอันนี้ อันนี้มันก็แล้วแต่คนแล้วแต่นานาจิตตังเอาง่ายๆต่างคนต่างจิตใจเนาะ เออเขาอยากช่วยเขาก็ช่วย แต่อย่าลืมว่าการช่วย ถามว่า คุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆตอบแทนไหม คุณก็ต้องคิดหนักนะ อืมมันไม่แน่นอน แล้วตอนเนี้ย พลาดไปแล้วเนี่ย จะไปเรียกร้องยังไงอ่ะ เรียกร้องไงก็ลำบาก การที่จะได้คืนมาก็ยาก แอดบอกได้เลยยากอยู่นะ ยากยาก เออแต่ตอนแรก ไม่คิดให้ดีตึกตองให้ดีก่อนนะก่อนก่อนจะช่วยนะครับ ก่อนจะช่วยคนคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะ เราก็ต้องคิดให้หนักคิดให้ดี เขาลำบากจริงเนี่ยก็ก็ช่วยเขาเราไม่ว่ากันนะ เออ เราไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าพอเวลาช่วยแล้วเนี่ยเขาเห็นความดีของเราบ้าล่ะเออเราต้องถามตรงนี้นะเขาเห็นความดีของเราป่ะ นี่แหละคือประเด็นนะ พอถ้าไม่เห็นความดีของเราแล้วเนี่ยเราเหมือน เราเหมือนตัวอะไรตัวหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้มีความหมายนะ อืม พูดไปก็ลำบาก เอฟ ซี นะมันต้องเห็นด้วยตัวของเราเองนี่แหละนะครับ เอฟ ซี เห็นด้วยตัวของเราเอง เห็นด้วยการกระทำนะครับหลายๆอย่างนะครับ เออ พูดไปก็จะหาว่า ไปอิจฉานะครับไม่ใช่นะเราไม่เคยอิจฉาใครนะ อืม คุณสุ ริดานะครับ ก็ต้องอดทนนะครับ เอฟ ซี นะทำยังไงเราเห็นกันอยู่แล้วตอนนี้นะครับ หลายๆเรื่อง มันเหมือนกับเรื่องอ่าสร้าง นิยายนะครับสร้างนิยาย แต่มันไม่ใช่เชิงนิยายเท่าไหร่หรอกนะครับ เอฟ ซี มันเป็นเรื่องที่ ที่ทุกคนเขาก็พูดกันมาในทำนองนี้นะครับอืม เขาก็เลยเขาก็เลยต้องมาเล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆนะครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะ แอดก็ไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเห็น เพิ่งเห็นนี่แหละนะครับ เอฟ ซี คือคนคนที่เขาสงสารคนจริงๆมีเยอะ คนที่เขาเห็นแล้วจิตใจอ่อนโยนก็มีเยอะ นะครับ คนที่เขาอยากจะช่วยด้วยความจริงใจของเขานะครับ ก็มี อืม มีเยอะ แต่ว่าช่วยไปแล้ว ช่วยไปแล้ว อ่า เขาไม่เห็นคุณงามความดี หรือ อ่า ไปคำมั่นสัญญานะครับ ก็คือการช่วยมันมีสองอย่าง เอฟ ซี การช่วยมีสองอย่างก็คือหนึ่ง ช่วยแบบ ช่วยแบบกินเปล่า อ่า ช่วยแบบให้กินเปล่าไปนะครับ ช่วยแล้วว่าไม่ต้องเอามาคืน ไม่ต้องอะไรก็ ทำยังไงก็แล้วแต่ไปเลยนะ อันนั้นก็เป็นอีกอย่างนึง แล้วก็ช่วยในการแบบว่า ให้มีการยืม นะครับ ให้เป็นการยืมกันนะครับ มีแล้วค่อยจ่ายหรืออะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แต่ว่า ทั้งสองรายการนะครับ ได้ไปแล้วก็คืนยากอะ พูดง่ายๆ ไอ้ที่ให้กินเปล่าไปก็คือแล้วก็แล้วไป อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เออ แต่ว่าไอ้คนที่ว่าให้ไปแล้ว ต้องเอามาคืนฉันเนี่ย อันเนี้ยลำบากหน่อยนึงนะครับว่า แล้วเมื่อไหร่ เขาจะมีโอกาสได้คืน ตรงนี้ต่างหากนะ เออ มันค่อนข้างจะลำบากแล้วล่ะ คุณเอ็นดูเขานะครับ นะ เอ็นดูเขาแต่ว่าตัวเรา เขาไม่ได้มองเห็นนี่นะครับ ความทุกข์ยากเขาไม่ได้มองเห็นเลยว่า เอ้ย เราอาจจะไป มีตังอยู่แค่นี้นะ เออ เอาขอให้ไปช่วยหน่อยนะครับ แต่พอช่วยไปแล้ว อ่า พอได้เวลาระยะเวลาก็คืนหน่อยนะ อะไรอย่างนี้นะ เออ มันก็แล้วแต่นะครับ มันก็แล้วแต่คนนะครับ แอดพูดไม่ได้นะ ก็แล้วแต่คน บางคนเขาก็ดีนะครับ บางคนเขาก็อย่างว่าแหละนะครับ เราก็ค่อยดูกันไป เออ ค่อยๆดู เออ อย่าว่า อย่าว่าแต่ฝั่งเราเป็นนะครับ เอฟ ซี อย่าว่าแต่ฝั่งเราเป็น ฝั่งตรงข้ามก็มี <laughs> เออ ฝั่งตรงข้ามก็มีเรื่องแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่า เออ ปัญหาประเด็นมี เออ มี เออ หนักหนาสาหัสนะครับ บอกตรงว่ายาก ที่จะเยียวยากันทีเดียว เออ เห็นแล้วก็ คิดหนักเครียดหนักอ่ะ พูดง่ายๆ เอฟ ซี อืม เครียดหนักอ่ะ อย่าว่าแต่ฝั่งเรามีนะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็มีเหมือนกันปัญหาแบบเดียวกันเลย ปัญหาแบบนี้เลยนะ ก็ให้เห็นแล้วแหละนะครับว่า เออ มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ทางเรานะครับ ทางอื่นเขาก็มีนะครับ คุณวันนะครับ สวัสดีครับผม มีเหมือนกัน เอฟ ซี ก็ไปดูดูมานะครับ สืบๆมา มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เราไม่ว่ากันแหละ เรื่องพวกนี้ แต่เราก็พูด ภาพรวมกว้างๆว่ากว้างๆว่า เวลาจะทำอะไรหรือช่วยอะไรใครนะก็ให้คิดให้ดีแค่นั้นเองนะครับ ตึกตองให้ดี อย่าเห็นอย่าเห็นข้างหน้าว่าเออมัน คนอื่นลำบากนะอย่างนู้นอย่างนี้เรา เราทนไม่ไหวอะไรเงี้ยใช่คุณเป็นคนดีคุณเป็นคนดี เป็นคนใจบุญสุนทานอันนี้เรา เรา ชมชอบเรานิยมเราชมชอบเรา อ่า เราพูดว่าคุณเป็นคนดีแหละนะครับแต่ว่าการที่เราช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งนะครับเราก็ ไม่ได้รับการ อ่าตอบแทนหรือได้รับการ เห็นอกเห็นใจนะครับ หรือไม่ได้ควักความเอาใจใส่แก่คนที่ เราช่วยไปอย่างเงี้ย มันก็เกิดความ น้อยเนื้อต่ำใจเกิดความ ท้อแท้นะครับ นะเกิดการท้อแท้ใน จิตใจของตัวเองว่า ไอ้กูช่วยไปเนี่ยนะครับ เขาไม่เคยเห็นความดี อ่าของเราเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยใน เอฟ ซี นะ เออ แล้ว คันที่ คันที่บอกว่าเอ้ยยืมไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีแล้วเอามาคืนให้นะครับ พอเวลาเขาทวงถาม ก็บอกว่า ให้ไปฟ้องร้องเอาอย่างเงี้ย เอฟ ซี จะคิดว่ายังไงเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี จะเครียดไหม ถ้าพูดแบบนี้โอ้โหพูดแบบนี้ กูช่วยไปได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เออเขาต้องคิดอย่างนั้นดิว่าไอ้หากูช่วยไปได้ยังไงวะเนี่ยทำไมมันกลับตาลปัตรแบบนี้ เออคิดเห็นตอนแรกคิดว่าเออเขาก็เป็นคนที่น่าสงสารเนาะอะไรเงี้ย แต่พอเวลาเขาพูดคำนี้ออกมาแบบนี้นะ กูช่วยไปได้ยังไงวะเนี่ย กูพลาดเองนี่หว่า เห็นไหม นี่แหละนะครับ เอฟ ซี แอดจึงพูดแล้วนะครับว่า เพราะฉะนั้นระวังนะบอกได้เลยระวัง ช่วยนะมันช่วยได้นะครับ เออ แต่ถามว่าดีแค่ไหนนะครับเป็นคนดีหรือเปล่า ดีจริงๆไหมนะครับนี่แหละคือประเด็น ถ้าดีนะช่วยไปเถอะนะครับเราไม่ว่า <laughs> ทำไมเข้าไปดูเหรอคุณบัน เออเขาก็คุยสเปเหระไปนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี เออคุยไป อ่าเรื่องราวของเขานะครับที่เขาประสบมา อืม เขาจะว่ายังไงมันก็สุดแท้แต่ของเขาแหละนะ แต่อย่าลืมนะ อ่าแต่อย่าลืมนะว่าเขาก็มีประเด็นนะครับ นะซึ่งประเด็นของเขาเขาไม่สามารถจะอธิบายได้เนี่ยมันก็คือประเด็นเลย เอาจริงๆคนเราเนี่ยถ้ามันมีประเด็นมีปัญหานะครับเราต้องชี้แจงได้ทุกประเด็น อ่าอย่างนั้นถึงจะถูกต้อง ถึงว่าจะโปร่งใส แต่เราไม่ชี้แจงเราอุ้มคึมเราไม่พูดไม่อะไรไม่อธิบายให้ใครฟังให้เขารู้ อันนี้แหละมันเท่ากับเราเนี่ยยอมรับ ในประเด็นนั้นๆนะครับว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริง เห็นไหม เพราะว่าคุณไม่สามารถจะ ชี้แจงในเรื่องประเด็นประเด็นที่มันมีปัญหานะครับเออชี้แจงไม่ได้มันก็จบแล้ว เออ แล้วก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมออกมา กล่าวอ้างไม่ยอมมาพูดใดๆทั้งสิ้นเนี่ยให้ให้ เอฟ ซี นึกไปเองบ้างนะครับคิดไปเองบ้างนึกไปเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง เราต้องชี้แจงประเด็นมันมีตรงไหนยังไงเนี่ย ซึ่ง เอฟ ซี เขาสงสัยมาเรื่องประเด็นนู้นประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาชี้แจงไป เออชี้แจงไป ใช่ไหม เอฟ ซี เขาจะได้เข้าใจ เขาจะได้รู้ อ่าทุกอย่างมันก็จบไง ถ้า เอฟ ซี รู้แล้วก็เข้าใจใน ในหัวข้อหรือในประเด็นนั้นๆนะครับ มันก็จบ เขาก็ไม่ติดใจไม่สงสัยหรอกเพราะว่ามันเคลียร์กระจ่างไง เคลียร์แล้วมันกระจ่าง แต่ถ้าไม่พูดอะไรเลยเนี่ยนะครับให้ เอฟ ซี คิดไปเองด้วยเนี่ยให้ให้นึกไปเองด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหไปกันใหญ่เลยนะฮะ เอฟ ซี นะเขาก็จะคิดเตลิดเติดเติงนะครับคิดไปทั่วนะ เออคิดนู่นคิดนี่คิดไปจน ตีความกันไปมั่วซั่วเลยอ่ะตีความไปไม่รู้ว่าไปตีเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนแหละนะครับ คนเอาบางคนก็คิดเป็นในแง่ดีไว้บางคนก็คิดในแง่เสียเลยนะครับเอาจริงๆ บางคนก็ออกมาฟาดฟันกันนะครับ เอฟ ซี ต่อ เอฟ ซี ออกมาทะเลาะเบาะแว้งกันก็เพราะเรื่องที่ไม่สามารถจะเคลียร์ได้นี่คือประเด็นนะ เออมันก็คือเกิดการเข้าใจผิดไง